สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ลงทะเบียนนะคะ จนสถานะเปลี่ยนจนกว่าเราจะได้รับเงินนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้แก้ไขข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ เราไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ข้อมูลของเราถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แผนภาพนี้นะคะก็คือจะเป็น ขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เราลงทะเบียนนะคะ คือหลังจากที่เราลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นระบบ เอ ไอ นะคะ หรือทางเจ้าหน้าที่นะคะทำการตรวจสอบข้อมูลที่เราได้ กรอกลงไปในระบบนะคะ ลงทะเบียนนะคะ หลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเอกสารของเราไม่มีการผิดพลาดใดๆนะคะ ก็คือ ถูกต้องครบถ้วนตามเกณฑ์ที่เขา ระบุไว้นะคะ มันก็จะมาเปลี่ยนสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านนะคะ ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หลังจากที่เราอยู่สถานะนี้นะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ดีใจไว้เลยนะคะ ว่าเราได้รับเงินแน่นอนนะคะ ก็คือหลังจากเราอยู่ในสถานะนี้นะคะ ก็ หลายๆท่านนะคะ คือพอมาเปลี่ยนอยู่ในสถานะนี้แล้วนะคะ ก็มีแค่วันเดียวนะคะหรือบางท่านก็อาจจะหลายวันนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็วันต่อมาก็ได้รับสิทธิ์เลยนะคะ ก็คือบางทีสถานะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ บางท่านอาจจะได้รับเงินเงินเข้าบัญชีเลย ก็สามารถที่จะไป ตรวจสอบนะคะ ได้ที่นะคะ บัญชีธนาคารนะคะ หรือบางท่านก็จะมีโมบายแบงกิ้งอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเงินนั้นได้รับหรือยังนะคะ เดี๋ยวต้ายกตัวอย่างให้ดูกรณีที่หลายๆท่านนะคะ ได้รับเงินแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ หลายๆท่านรอคอยนะคะ ก็คือเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งมาว่าเราได้รับสิทธิ์แล้วเงินก็จะเข้าบัญชีนะคะ คือบางทีนะคะ เอส เอ็ม เอส เราก็อาจจะยังไม่ได้รับก่อนด้วยรับสิทธิ์ด้วยก่อนได้รับเงินด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือ เอส เอ็ม เอส อาจจะได้ทีหลังนะคะ อันนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็เข้าไปเช็คเงินหลังจากที่เราอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ถ้าเราอยู่ในสถานะนี้นะคะ ก็คือ ไปตรวจสอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี mobile banking ก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ หรือธนาคารใกล้บ้านก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ หากใครได้รับเงินแล้วนะคะ หรือสถานะเปลี่ยนแปลงยังไงก็มาบอกต่อกันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่กำลังรอรับเงินรอคอยเนี่ยนะคะ ทุกคนการรอคอยเป็นสิ่งที่ทรมานอย่างมากเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มาคอมเมนต์บอกต่อกันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบนะคะ ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าในกรณีที่ แก้ไขข้อมูลนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ